สวัสดีครับวันนี้ลุงอยู่กับของเล่นกล่องนี้นะครับส่งมาจากนี่เลยนะครับ Play More Fun More จากกล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ Play More Fun More นะครับจะมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เด็กๆสามารถไปซื้อได้นะครับ โอ้ข้างในว้าว ขนมเต็มเลยนะครับ และเขียนไว้ว่าพบกับ Pinkie Pie Twilight Sparkle Rainbow Dash และ Fluttershy ที่แปลงกายมา เป็นกัมมี่กำไลโพนี่อามี่นุ่มหนึบสามมิติรสผลไม้หอมอร่อย รูป My Little Pony สุดน่ารักมาพร้อมกับกัมมี่สายสร้อย ทุกคนได้ enjoy กับการ ดี ไอ วาย สร้อยของตัวเอง หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ อีเลฟเว่น ทั่วประเทศซองละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่ะเรามาจับดูว่าแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง อันแรกลองบีบๆดู สตรอเบอรี่เทปเป็นแบบเคี้ยวนะครับ มีน้ำผลไม้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสองชิ้นที่เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นองุ่นนะครับ และตัวนี้เป็นนี่ Teeth Gummy ก็คือมีทั้งหมด สามซองเลย นี้ชื่อ Playmore My Little Pony Bracelet Gummy Bracelet ก็คือลุงยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ตัวนี้ชื่อ Playmore Cooling Grape นะครับองุ่น Playmore หอมหวานกลิ่นองุ่น รูปเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องเล็กลองสุดท้ายนะครับ อันนี้เขย่าเขย่าดูเหมือนวิตามินซีข้างในเลย <laughs> นะครับ Fresh Breath นะครับ เป็นการลมหายใจหอมสดชื่นประมาณนั้น เป็นรูปมิ้นท์ด้วยอ่าข้างในสุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุด ก็คือ ได้กำไลโพนี่แสนสวยนะครับ อันแรกก็คือเป็นตัวนี้ ที่สองเขาก็บอกร้อยตัวตัวการ์ตูนต่างๆเนี่ยเป็น บรรดาเหล่าสัตว์น่ารักสี่แบบนะครับ มาโพนี่สี่แบบของเรา และเราก็จะได้กำไลโพนี่แสนสวย ว้าว อันนี้น่าสนใจมากเราต้องมาดูกันเลย แต่เขาก็บอกไว้เช่นเคยนะครับ เด็กสามขวบขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มแกะจากนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงจะให้ดูตัวแรกนะครับ เป็นสตรอเบอรี่นะครับ เขาเขียนไว้ว่า Playmore Strawberry Tape นะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับ เป็นเทปแบบนี้นะครับ เด็กๆคนไหนเคยกินบ้างเนี่ยบอกหน่อยนะครับ โอ้ เป็นเหมือนกัมมี่นั่นเอง ก็คือจะเป็นเนื้อขนมที่ติดมานะครับ ว้าว ก็กินค่อยๆลอกกินนะครับ แล้วก็ จะอยู่ในม้วนนี้นะครับ โอ้ น่าสนใจนะครับ กลิ่นหอมสตรอเบอรี่โชยเลยนะครับ หอมมากเลย ทีนี้เราจะมาดูใน ขององุ่นบ้าง องุ่นก็จะเป็นเทปเหมือนกันนะครับ อยู่ในเทปแบบนี้แล้วก็ลอกออกมานะครับ ลุงล้างมือแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง กินได้สบายใจ หอมกลิ่นองุ่นนะครับ ตัวเนื้อเขาก็จะเป็นลักษณะเยลลี่นะครับ เด็กๆรู้ดีว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ บอกกันด้วยเนาะ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่า only at seven นะครับ ก็คือขายที่ เซเว่น เท่านั้นนะครับ ทั่วประเทศเลยนะ ว้าว เป็นฟัน ฟัน ฟันนี่ก็คือเอาไปหลอกๆเพื่อนนะ เป็นฟันตลกๆที่มากับเหงือกนะครับ เอาไปใส่ โอ้ เด็กๆหลายคนน่าจะชอบแน่เลย เอาไปปักไว้กับฟันนะครับ อันนี้เป็นฐานแล้วก็ปักปุ๊บไว้ ว่าฟันนะครับ จะมีหลากหลายแบบนะครับ มีฟันหลอนะครับ ฟันกระต่ายนะครับ ปักมาจากด้านบนนะครับ แล้วก็ฟันหลอมีสองอัน แล้วก็ฟันตลกตลกนี่ใส่ไปเนี่ย คุณเหมือนฟันปลอมของคุณยายเลยนะครับ เหงือกสีชมพูเชียว ตลกเลยนะครับ ถ้าเด็กๆใส่ก็น่าจะขำเอาไปหลอกพ่อแม่ได้ นี่เป็นวิธีใส่นะครับ นี่นะครับ เป็นฟันหลอกๆตลกแบบนี้เลย น่ารักอีกแบบหนึ่งนะครับ ชื่อ Bracelet Gummy นะครับ ตัวกัมมี่ที่คล้องกำไลเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เป็นห่วงอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าของเจ้าโพนี่แบบต่างๆนะครับ มองเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามก็ไม่เหมือนกันนะครับ เป็นห่วงแบบนี้ จะเทให้ดูเลย เอามาคล้องแขนได้นะ อันนี้เป็น ดี ไอ วาย เล่นสนุกสนุกนะครับ แต่ว่าถ้าคล้องแขนจริงเนี่ย เราอาจจะทานไม่ได้ เราเอามาร้อยเล่นๆกัน เด็กๆต้องล้างมือก่อนนะครับ เนี่ยแบบนี้เนาะ อ่า แล้วก็เอามาแบบนี้ อ่า น่ารักดีนะครับ เป็น ดี ไอ วาย ระหว่างที่รีวิวลุงก็แอบหยิบชิมไปด้วยนะครับ หนึบหนับอร่อยมากเลยนะครับ กัมมี่มากเลย กลิ่นหอมผลไม้ ทีนี้มาถึงกล่องนี้นะครับ Play More Cooling Grape นะครับ องุ่นเย็น ปราศจากน้ำตาลนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเทดูนะครับ อ่า เป็นลูกอมแบบนี้นะครับ ข้างในก็มีหลายเม็ดนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกนะ เดี๋ยวลุงจะชิมแล้วก็จะบอก อร่อยดีนะครับ อร่อยมากเลย Cooling Grape เย็นสดชื่นซ่าๆนิดนึงนะครับ กล่องต่อไปนะครับ Sugar Free เหมือนกันนะครับ ชื่อ Play More Cooling Watermelon นะครับ Fresh Breath นะครับ ก็คือเป็นลูกอมรสแตงโม ลมหายใจหอมสดชื่นนั่นเองนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างข้างในเขาเหมือนขวดยาเลยนะ ดูแบบนี้ น่ารักดีนะครับ ก็ออก อืม อร่อยมาก ต้องลองนะครับ อร่อยจริงๆตัวนี้ และมาถึงกล่องสุดท้ายของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวกัมมี่สร้อยข้อมือนั้นนั่นแหละครับ ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว สร้อยข้อมือแบบที่ลุง ทำให้ดูเลย สุดท้ายนี้ขอบคุณ Play More นะครับ ที่ส่งขนมน่ารักน่ารักมาให้ลุงรีวิวให้ ก็นี่อย่าลืมไปเล่นนะครับ เด็กๆ เอามาลอยเล่นนะครับ แต่ว่าอย่าจับเยอะนะ เดี๋ยวขี้มือลง อ่า ลุงลุงเตือนไว้ก่อน อ่า แล้วก็ถ้าใครจับก็กินของตัวเองไปไม่ต้องไปแบ่งเพื่อนละ นะครับ ขนมน่ารักน่ารักนะครับ และไว้พบกันใหม่นะครับ วันนี้ Play More และลุงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ